สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ เย่
นะครับจากหนึ่งร้อยคนนะ
ทุกคนคะเขาแบบไม่มีความแบบไอ้นี่กับเราเลยอะไม่อ่อนโยน สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffee May นะคะ เย่ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนรัตนาราษฎร์บำรุง วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการซ้อมรับเกียรติบัตรคนดีศรีรัตนะ ซึ่งรางวัลนี้จะมี ทั้ง การเรียนแล้วก็ กิจกรรม เราก็ได้รับคนดีศรีรัตนะด้านการเรียนก็เลย จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ซึ่งเราจะถ่ายสองวันก็คือวันที่ซ้อมกับวันที่รับก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ ค่ะเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย ทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปซ้อมรับเกียรติบัตรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เมย์ไปแล้วนะคะทุกคน
เราไปดูพี่เมย์เขานะเขาสู้แดดมากเลย
ทุกท่านครับจากหนึ่งร้อยคนนะฮะแต่ระดับชั้นนะครับถอยหลังไป ขอเสียงปรบมือให้กับ นายสุรวิทย์ชัยพัฒนานุตเรียกุลครับผมมาเลย เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งเกิดเมื่อวันที่สิบสี่
พี่เมย์กับคู่จิ้นของเราเริ่มอยู่ไม่นิ่งกันแล้วนะครับ นี่เลย โอ้
และเมื่อ ปหกหนูต้องลุกมาต่อเลยที่สามหนูต้องลุกพี่นุ้ยครับปล่อยมสามคือปล่อยมาเลยอ่ะ
แฟนเขาหันไปคุยอะไรกันล่ะ
ปล่อยมามสามเลยครับ
อืม
รอก่อน
แอบกุ๊กกิ๊กคุยกัน
ปล่อยมสามมาเลยครับ นะ ปรบมือกับตัวเองยอดเยี่ยม หนูยอดเยี่ยมมากนะครับยินดีด้วยกับสิ่งที่คุณครูเรียกหนูมานะครับเลือกหนูมาหนูเก่งมากนะเดี๋ยวซ้อมกันอีกหนึ่งรอบครับเดี๋ยวจะให้ครูปอลองฝึกอ่านครับ
เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์ให้คืนไปคืนให้คนดีก่อนนะครับ ไป อ้าวเอานี่คนดีมาแล้วนี่ เอ้ยบ๊ายบาย
ซ้อมเสร็จแล้ววันนี้
โอเค
รอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจ็ดโมงต้องมา ซ้อมอีก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ร้อนมากปวดหัวด้วย
เออ
ดำหมดแล้ว
เห็น เห็นมีเจ้าของช่องแบบมีคุยกุ๊กกิ๊กกับเพื่อนในแถวด้วยครับ
ก็ปั่นมากข้างหลังอ่ะ
อ๋อ อ่ะ
เอาจริงไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้ ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบเอ็ดนาที ก็คือเมื่อวานเขาบอกว่าให้มาซ้อม ก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมเจ็ดโมง วันนี้เราเลยมาหกโมงห้าสิบเอ็ดเลย เช้ามากคนแบบ คนคนแบบโล่งมาก เช้าลงมาเช้าในรอบ โอ้ยในรอบหลายเดือนเลยมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เรารอซ้อมเนาะ เอ๊ะเออเดี๋ยวเรารอซ้อม ใช่ เดี๋ยวเรารอซ้อม อีกรอบแล้วก็รับเกียรติบัตรจริง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า คนคะมันย้อนแสงอ่ะ มันอาจจะมืดๆหน่อยเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนามแล้ว เรารอรับเกียรติบัตรอยู่
เด็กหญิงมสองทับสิบ เด็กหญิงมาริสาเกิดสุขนักเรียนชั้นมสองทับสอง
แน่นอน ถึงแล้ว เห็นตัวเองบ้างไหมเนี่ย
เด็กหญิงพิญญาดานิติอรุณนักเรียนชั้นมสามทับหนึ่ง
มืดไหมเนี่ย ได้มาแล้วเกียรติบัตร
ประเภทนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรคนดีศรีรัตนดีเด่นประจำห้อง
เรียนดี เขินจังเลย
ด้านกิจกรรม
นายดนุพรบุญเกิด นักเรียนชั้นม หกทับสาม
เรียนท่านผู้ปกครอง ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ คุณครูบุคลากร แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน นะวันนี้เป็นวันที่เรามีความภาคภูมิใจนะครับ นะที่ลูกของครูนั้นนะได้ทำความดีนะมีความขยันขันแข็งนะครับนะช่วยเหลือสังคม นะทำให้เราประสบความสำเร็จ นะครับนะซึ่ง การประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในวันนี้ซึ่งมีความหลากหลาย นะครับนะตั้งแต่การเรียนเรื่องของกิจกรรม นะครับนะหรือเรื่องของความสามารถในการ นะเข้าศึกษาต่อนะในขณะนี้โดยเฉพาะลูกๆระดับชั้นม หก นะ นะครูก็มีความภาคภูมิใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใด นะที่ลูกๆได้ทำความดี นะครับได้ขยันขันแข็งนะก็นะพวกเราได้แรง สนับสนุนดูแล นะจากท่านผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับ นะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะครับนะที่ท่านได้ดูแลร่วมกับคณะครูบุคลากรของโรงเรียนนะที่ นะอบรมสั่งสอนลูกๆของท่าน และแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของลูกเองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับถ้าลูกขาดความรับผิดชอบนะก็จะไม่มีรางวัลในวันนี้ นะครับนะก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอให้ลูกๆนะครับได้ประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของการเรียน แล้วก็ในอนาคตที่จะต้องมี สัมมาอาชีพที่เราจะต้องประกอบนะในอนาคตนะแล้วก็เป็นกำลังของประเทศชาติสืบไป นะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริ
จบแล้วการรับเกียรติบัตรคนดีศรีรัตนะ เดี๋ยวตอนนี้เมย์ก็ต้องขึ้นไปเรียนแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องเลยด้วยนะคะ
สวยมากสวยงามครับ
ไปแล้ว